สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่อยากรวยทั้งหลายครับ วันนี้ผมทนายเดชายูทูบเบอร์ชื่อดังมีคนติดตามเกือบสองล้านคนนะครับวันนี้จะมาชวนให้ท่านรวยครับ นะมาขายอาหารเสริมลดน้ำหนักกับผมเลยนะครับ ลงทุน หกพัน บาทนะครับสามเดือนนี่ครับ ได้สิบห้าล้านครับนะนะได้สิบห้าล้านครับนะนะครับรถอยู่รถที่อยู่ข้างๆเนี่ยผมไม่อยากให้เห็นนะครับน้ำพักน้ำแรงเลยนะครับราคาคันละ สามสี่ร้อยล้าน นะครับสามเดือนสิบห้าล้านครับ นะนะคืออะไรไหมครับสิบห้าล้าน สรรพากรจะมาเรียกภาษีย้อนหลังครับสิบห้าล้าน นะครับเชิญนะครับใครอยากจะลงทุน หกพัน บาทสามเดือนสิบห้าล้านภาษีนะต้องจ่ายภาษีด้วย นะครับแล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับคลิปนี้เป็นคลิปล้อเลียนนะครับ ลงทุน หกพัน บาทสามเดือนสิบห้าล้านกำไรไม่มีนะครับมีแต่มิจฉาชีพเท่านั้นเชื่อผมจุกรูจุกรูยี่หิวยี่หิว